คืนเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวงสองข้างทางเป็นทุ่งนาสลับกับสวนมะพร้าวของชาวบ้านแถวนั้น มานพตั้งใจจดจ่อในการควบคุมรถเก๋งคันเล็กไปตามถนนคอนกรีตสองเลนที่สองข้างทางนั้นมืดดำสนิท สาเหตุที่มานพเลือกใช้เส้นทางเส้นนี้ก็เพราะเมื่อช่วงเที่ยงคืนมานพออกจากงานแต่งงานของเพื่อนสนิทที่ชื่อนัทที่จัดงานแต่งอยู่ในจังหวัดอยุธยาเลยได้มาร่วมงาน โดยที่มานพนั้นได้ขับรถมาจากบ้านที่จังหวัดสระบุรี ตอนนี้มานพขับรถมาเรื่อยๆตามทางเปลี่ยวในอำเภอเล็กๆที่เป็นอำเภอรอยต่อของจังหวัดอยุธยากับจังหวัดสระบุรี ถนนเส้นนี้เลยผ่านทั้งสวนไร่นาและก็เรียบคลองในบางครั้งก็ผ่านหมู่บ้านพอให้มานพได้อุ่นใจ สาเหตุที่เขาได้ขับเข้ามาเส้นนี้นั้นเพราะมานพได้ดื่มมาพอสมควร จึงจะเลี่ยงด่านขับไปตามซอยเล็กๆถนนทางหลวงชนบทจนจะไปโผล่ที่สระบุรี และที่สำคัญมานพนั้นไม่ได้ชินทางมีเพียงแผนที่ GPS ในโทรศัพท์แสดงเส้นทางที่จะไปโผล่สระบุรีได้ เออ กูกำลังขับตาม GPS เนี่ย โอเคเพื่อนเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวกูโทรหา มานพวางสายจากกลุ่มเพื่อนแล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆ แสงไฟสาดส่องตามแรงเทียนบริเวณโดยรอบข้างดูน่าวังเวง ตอนนั้นเวลาก็เกือบจะ 01:15 น.บนท้องถนนก็เงียบมากไม่มีแม้แต่รถสวนเข้ามาแสดงว่าเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนใช้กัน มานพก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปจน 01:30 น.บรรยากาศก็เริ่มไม่มีแสงดาวดวงเดือนก็ลับหายไปภายใต้เมฆฝนฟ้าแลบส่องแสงไปทั่วบริเวณ มานพที่ขับรถด้วยความเร็วประมาณ60เลยรับรู้ถึงบริเวณสองข้างทางนั้นเริ่มจะเป็นสวนและเป็นพื้นที่รกร้างทั้งเปลี่ยวและวังเวง อะไรกันวะเนี่ย เปลี่ยนเส้นทางอีกแล้ว มานพบ่นพึมพำขึ้นมาเนื่องจากอยู่ดีๆจอ GPS ที่หน้าโทรศัพท์มันเปลี่ยนเส้นทางให้ใหม่ยิ่งเวลานั้นเกือบจะ 02:00 นก็ว่าได้ จึงทำให้มานพนั้นหวั่นใจอยู่ไม่น้อยเพราะเคยได้ยินข่าวมาว่ามีการปล้นโยนก้อนหินใส่รถกันบ่อยๆก็อยู่ตรงอำเภอที่ตอนนี้คุณนพกำลังขับรถอยู่ คุณนกก็ยังขับตามเส้นทางที่ GPS ได้นำพาไปเรื่อยๆ จนขับออกมาถนนลาดยางสองเลนที่เป็นถนนระหว่างอำเภอแต่มานพรู้สึกว่าถนนมันพาวนไปวนมาเดี๋ยวก็ขึ้นอำเภอวังน้อยเดี๋ยวก็ขึ้นอำเภออุทัย มานพเลยลองเปิดปิดแอปใหม่ แถมโทรศัพท์ก็เริ่มแบตจะหมดเลยดูแผนที่ในเว็บไว้สังเกตเลขที่ถนนแล้วมานพก็ขับตามทางว่าจะต้องไปทิศทางไหนแล้วจะไปออกถนนเส้นไหนต่อ จนเวลา 2:00 นแบตโทรศัพท์ก็ได้หมดลงดังฟ้ากลั่นแกล้ง มานพลืมเอาที่ชาร์จแบตในรถมาด้วยจึงทำให้มานพตอนนั้นไม่สามารถติดต่อไปไหนได้อีก มานพก็ขับรถไปอย่างช้าๆขับประมาณ60 ถึง 70จนมาเจอเส้นทางที่ไม่ค่อยจะรู้จักมากนักมีทั้งหลุมและก็ถนนชำรุดจึงต้องได้ลดความเร็วลงมาอีกเกือบๆจะเท่ากับคนเดินก็ว่าได้ทั้งหักซ้ายหลบหลุมขวาแล้วก็ชะลอเนินข้างหน้าภาวนาแค่ว่าอย่ามีโจรออกมาดักปล้นเขาก็พอ แต่แล้วมันก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น พอมานพขับมาถึงถนนที่มันเรียบๆเขาที่เปิดไฟสูงอยู่นั้นสายตาที่จดจ่อไปถนนเบื้องหน้าสาดส่องไปเกือบๆ100 เมตรถนนที่เป็นเส้นตรงจึงทำให้มานพมองเห็นเป็นหมา หมาวิ่งจากทางถนนด้านซ้ายข้ามฝั่งมาทางด้านขวา และก็หายเข้าไปในความมืดและป่าข้างทางตรงหน้านั้น ตอนนั้นมานพเห็นสิ่งมีชีวิตถึงแม้จะเป็นแค่หมาก็รู้สึกได้ว่าแถวนี้น่าจะมีชุมชนคงเป็นหมู่บ้านคนเป็นแน่ตอนนั้นเขาเลยไม่ได้คิดถึงเรื่องผี แต่สิ่งที่อยู่รอบข้างนั้นก็ทำให้เขาหลอนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวต้นไม้ที่ยืนต้นสูงโบกกิ่งไปมาตามสายลมเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอย่างกับคนตัวใหญ่ๆโบกมือสะบัดไปมาก็ทำให้มานพสะดุ้งตกใจไปบ้างในบางช่วง จนทำให้จากช่วงในตอนแรกที่มีทั้งความง่วงและความเมานิดหน่อยกลับรู้สึกตื่นตัวและส่างเมาเพราะบรรยากาศมันเริ่มจะชวนหลอนยังไงชอบกล พอขับไปสักพักมันก็มีสิ่งที่ทำให้มานพรู้สึกขนลุกและตกใจ เมื่อเขาขับรถไปตามถนนลาดยางสองเลน มันก็ค่อยๆจะเริ่มบีบตัวแคบลง ไฟหน้ารถสาดส่องฝ่าความมืดมีเพียงแค่รถของเขาที่มานพรู้สึกว่าปลอดภัย และสองข้างทางก็เริ่มรกมากขึ้นโดยมีวัชพืชทั้งแผ่กิ่งใบสาขายืดออกมาตามถนนก็ว่าได้ ถนนตอนนั้นมันเหลือแค่เลนเดียวกว้างแค่ให้รถวิ่งไปข้างหน้าไม่สามารถกลับรถได้อีก มานพตอนนั้นภาวนาว่าอย่ามีอะไรก็ตามโผล่ออกมาจากข้างถนนแล้วกัน ยังไม่สิ้นจากความคิด จู่ๆสายตาของมานพนั้นสังเกตเห็นเป็นไก่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าเด็ก10 ขวบ ค่อยๆเดินออกมาจากป่าข้างทางมายืนอยู่ตรงกลางถนน ไฟหน้ารถที่สาดส่องเผยให้เห็นลวดลายและขนไก่ที่สวยงามแต่มันก็มีสิ่งที่ทำให้มานพตกใจคือไก่ตัวนั้นมันไม่มีหัว มานพอุทานออกมาอย่างตกใจเมื่อรถเขาวิ่งไปใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นอย่างชัดเจนว่ามันเป็นไก่และก็ไม่มีหัว มานพจึงตัดสินใจขับชนไก่ตัวนั้นเพราะเกรงว่าถ้าหากหลบคงจะเข้าข้างทางเป็นแน่ เสียงชนดังขึ้นชัดเจนไก่ตัวนั้นก็เลยกระเด็นด้วยแรงที่เขาขับสายตามานพมองไก่ตัวนั้นลอยละลิ้ว แต่แล้วมานพแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองไก่ตัวนั้นที่ลอยอยู่บนอากาศกลับกลายเป็นหมาใหญ่หมาใหญ่สีดำและมันก็ไม่มีหัว ตอนนั้นมานพมีอาการตื่นกลัวขนลุกตัวสั่นใบหน้าซีดตามฝ่ามือนี้มีแต่เหงื่อไหลออกมาเป็นเม็ดๆ เขาพยายามตั้งสติ บอกกับตัวเองว่าค่อยๆขับไป อยู่ในรถก็คงจะปลอดภัยเพราะมีทั้งพระทั้งของขลังที่มีติดไว้ประจำรถ มานพได้แข็งใจขับรถไปเรื่อยๆด้านหน้ามีหมาดำหัวขาดวิ่งนำหน้าอยู่ไม่ไกลส่วนด้านซ้ายมานพสังเกตเห็นเป็นกำแพงที่ตอนนี้เขาขับมา500 เมตรแล้วมันก็ยังยาวอยู่ตลอด จนขับมาสุดกำแพงมานพสังเกตว่าทางด้านซ้ายมือนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วหมาดำหัวขาดมันก็ได้กระโจนออกจากถนนหายเข้าไปอย่างพื้นที่โล่งๆที่ว่านั้น พอมานพขับผ่านตรงจุดที่หมาได้กระโจนหายไป ด้วยความมืดจึงมองไม่เห็นว่ามันหายไปไหน มานพเลยตั้งสติค่อยๆขับผ่านไปอย่างช้าๆบนถนนที่เปลี่ยวและมีแค่เลนเดียว จนมานพขับออกมาจากตรงนั้นไกลพอสมควร มานพที่ได้มาเพียงคนเดียวจึงมีอาการหวาดระแวงแต่ก็ขับรถด้วยความเร็วเท่าเดิมคือ 60-70 และก็พยายามตั้งสติค่อยๆขับไปตามถนน แต่แล้วมันก็มีสิ่งที่ทำให้มานพต้องกลับมาเคร่งเครียดอีกเพราะถนนที่เบื้องหน้านั้นมีป้ายเขียนไว้ว่า ข้างหน้าถนนชำรุดผ่านไม่ได้สะพานขาด มานพจอดรถอยู่หน้าป้ายชั่วครู่หนึ่ง นั่งคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งไก่ที่กลายเป็นหมาแถมมันยังไม่มีหัวอีก นี่เขาต้องกลับรถผ่านจุดเดิมที่เจอผีอีกหรือ ตอนนั้นมานพไม่มีทางเลือกเขาต้องกลับไปที่ทางเดิมคิดกับตัวเองไม่น่าจะดื่มหนักจนต้องเลี่ยงหนีด่านออกมาถนนแบบนี้ ถ้าเขาไม่เมามานพคงถึงบ้านไปตั้งนานแล้ว มานพตัดสินใจกลับรถมองไปยังข้างหน้าบรรยากาศยังกับถูกจัดฉากเหมือนกับในหนังผีเลยก็ว่าได้ ฟ้าที่เริ่มแลบแลบถี่ขึ้น ไฟที่หน้ารถสาดส่องมองเห็นความวังเวง ถนนที่เปลี่ยวไร้บ้านคนมีเพียงต้นไม้ที่เอ็นไหวไปมาเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมองแล้วก็หลอกตาหลอนใจ มานพถอนหายใจเฮือกหนึ่ง เริ่มสวดมนต์ไหว้พระในรถ เขาสวดเท่าที่จำได้ แล้วก็มุ่งหน้าขับรถกลับออกมาจากบริเวณนั้น มานพขับมาได้ไม่นานอีก500 เมตรข้างหน้าก็จะถึงบริเวณที่หมาดำหัวขาดได้หายเข้าไปตรงลานโล่งซึ่งตอนนี้มันอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ จนเขาขับพ้นแนวต้นไม้ฟ้าที่แลบก็เปิดเผยให้เห็นบริเวณข้างๆ จนบางครั้งมานพก็มองเห็นด้วยหางตาว่าเหมือนมีคนยืนอยู่ตามซอกต้นไม้ตามมุมต้นไม้ต่างๆ จนมานพขับมาถึงที่ลานโล่งมานพพยายามมองตรงอย่างเดียวเพื่อที่จะได้ไม่เจออะไรที่น่ากลัว หรือหมาผีหัวขาดจะออกมาให้เจออีก แต่แล้วเหมือนมีเห็นก้อนเล็กๆกระทบกับกระจกรถตรงฝั่งของคนขับพอดี มานพด้วยความตกใจ บวกกับปฏิกิริยาของคนเลยทำให้เขาเผลอหันมองไปยังฝั่งด้านขวาของตน จะด้วยจังหวะหรือใครลิขิตฟ้าฝนที่มันกำลังเริ่มจะตกลงมามันก็ได้เปล่งแสงออกมาแวบหนึ่ง จึงเกิดเสียงคำรามไปทั่วฟ้ามานพจึงได้มองเห็นตรงบริเวณลานโล่งด้านขวาว่ามีต้นไม้ใหญ่สองต้น ห่างจากถนนไปไม่เกิน100 เมตรมานพจึงเห็นว่าต้นไม้ใหญ่สองต้นนั้นคือต้นโพ พอฟ้าแลบออกมาอีกครั้งหนึ่งติดกันเป็นครั้งที่สอง มานพก็เห็นว่ามีกลุ่มคนทั้งยืนทั้งนั่งทั้งหมอบอยู่แถวๆต้นโพนั้นแต่งกายด้วยชุดโบราณและมีชายสองคนกำลังมีท่าทีรำดาบคล้ายๆกับเราเห็นการรำดาบที่อยุธยาหลังจากนั้นค่อยๆง้างดาบออกมาจนถนัดมือแล้วก็ลงคมดาบฟันที่คอกับคนที่นั่งพนมมือปิดตาจนหัวได้หลุดขาดกระเด็น มานพที่อยู่ในภวังค์เห็นภาพแบบนั้นจึงมีอาการตัวชาร่างกายเย็นไปทั้งตัวแค่เสี้ยววินาทีที่ฟ้าผ่ามันแลบออกมาสายตาก็มองไปพบเจอกับสิ่งที่น่าหวาดกลัวยิ่งนัก ภาพหัวของคนหลุดกลิ้งลงมากับพื้นมันยังติดตามมานพอยู่ จนทำให้มีน้ำตาคลอออกมา มานพได้บ่นพึมพำเป็นภาษาสวดทั้งสวดมนต์บทที่ตัวเองได้และก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและแม่ย่านางในรถให้คุ้มครองอย่าให้สิ่งใดเข้ามาก้ำกลายในชีวิตของตน อะไรวะเนี่ย มานพได้อุทานขึ้นพร้อมกับเอามือสองข้างมาตบที่แก้มของตนเบาๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้ตั้งสติค่อยๆขับรถไปไม่สนใจบริเวณรอบข้างอีก พอมานพขับมาถึงแนวกำแพงเก่าบดบังบริเวณลานต้นโพแล้ว ฟ้าที่ยังเปล่งแสงพร้อมกับคำรามไม่นานนักหาฝนก็ได้เริ่มเทลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว มานพก็ได้พยายามขับรถอย่างระมัดระวังเขาคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาพบเจออะไรแบบนี้ แต่ขณะที่คิดอยู่นั้นมานพได้สังเกตเห็นว่า ตามแนวกำแพงที่เป็นอิฐเก่ามันได้มีคนนั่งห้อยขาลงมาทั้งผู้คนที่มีผิวขาวซีดและก็สีผิวดำคล้ำ ฟ้าแลบมาทีก็เผยเห็นทั้งร่างคนยืนและคนนั่งอยู่ตามแนวกำแพงทางด้านขวา ขนาดฟ้าฝนที่มันเทลงมายังสามารถมองเห็นภาพชัดได้ขนาดนั้นอีกเพราะตอนนั้นกำแพงมันห่างจากมานพไปแค่2 เมตรกว่าๆ แต่แล้วจู่ๆมีร่างร่างหนึ่งกระโดดลงมาที่หน้ารถของมานพลงมายืนทื่อๆอยู่ฝั่งขวา เป็นร่างชายที่กำยำพร้อมกับถือดาบที่มือขวาแต่งชุดเป็นนักรบโบราณเป็นนักรบชาวกรุงเก่า พอขับเข้าไปใกล้ๆนักรบผู้นั้นก็ค่อยๆหันหน้า ยืนมองฝ่าสายฝนเข้ามาจ้องมานพใบหน้าที่บวมปูดพร้อมกับแสยะยิ้มจนเห็นฟันสีดำแขนที่ด้านซ้ายมีแผลฉกรรจ์อย่างน่าสยดสยอง จนมานพตอนนั้นใจเสียเพิ่มความเร็วรถทั้งๆที่ถนนไม่ค่อยดีเลยทำให้เขาขับรถเสียหลักชนต้นไม้ที่ข้างทางด้านซ้ายและมานพก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย อ้าวฟื้นแล้วฟื้นแล้ว เสียงญาติๆของมานพที่ยืนรายล้อมเตียงตอนนี้มานพมีอาการเจ็บหน้าอกแขนหักนอนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี พอเขาตั้งสติได้ จึงตอบคำถามจากญาติๆว่าทำไมจึงขับรถเข้าไปแถวนั้น มานพเลยได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อคืนว่าเจออะไรมาบ้าง จนมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เลยเล่าให้มานพและญาติๆอีกหลายคนที่อยู่ในห้องนั้นได้ฟังกัน ถนนเส้นนั้นที่มานพได้เข้าไปตอนกลางคืนมักจะไม่มีผู้ใดเข้าไปกันใช่อยู่ถนนเส้นนั้นมันสามารถลัดออกมาสระบุรีได้ แต่ทางที่ว่ามันเป็นทางที่ไปวัดล้างวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาคนเลยมักจะเจอผีนักรบทั้งถือดาบแต่งชุดเต็มยศผีหัวขาดเดินบนถนนบ้างนั่งบนกำแพงบ้างหรือที่เจอหนักสุดก็เดินดุ่มๆให้เห็นกันบนถนนเลยก็ว่าได้ มองจากปลายเท้าขึ้นมาบางครั้งร่างนั้นมันมีแค่บ่าและก็ไม่มีหัว แล้วอีกอย่างที่คนเจอผีหัวขาดกันเยอะแถวนั้นก็เนื่องด้วยว่า ตามประวัติศาสตร์และประเพณีเขามักจะเลือกสถานที่ที่มีต้นโพต้นใหญ่ยืนคู่กันสองต้นไปเป็นลานประหารในสมัยโบราณ และตรงที่มานพไปเกิดอุบัติเหตุนั้น มันเป็นค่ายทหารเก่า และเอาไว้ฆ่าเฉลยศึกประหารตัดหัวกันก็มากมาย จนมาถึงปัจจุบันแถวนั้นก็ยังเฮี้ยนไม่กล้ามีผู้ใดเข้าไปในยามวิกาล แล้วเมื่อคืนที่มานพได้ขับรถเข้าไป มันดันเป็นคืนวันโกนและเป็นเช้าของวันพระใหญ่ ผีเลยรู้สึกเฮี้ยน และปีศาจมากมายก็ออกมาขอส่วนบุญกันพอมานพได้มาเจอเมื่อคืนเลยได้ตกใจจนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ที่ข้างทางยังโชคดีที่ยังไม่ถึงกับเสียชีวิตมานพนะมานพเขาบอกแล้วเมาแล้วห้ามขับดีนะที่ไม่ตาย ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขออภัยที่หายไปนานนะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ